สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องจ้า มาลงให้ใส่เด็กเมื่อวานก็บ่ได้ลง พาห้องกันหึ่นมาพี่น้องเอ้ย เงียบ พรุ่งนี้ตักบาตรแล้วจ้า ฮะ เป็นได้สี่สาม อีสี่สามก็หกหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ซื้อหกหนึ่งผ่านออกหกสองเลขก็ได้ พอสิได้คานขนมนกตักบาทมื้ออื่นก็บ่ได้ ซื้อสี่ซื้อสี่เจ็ดผ่านออกสามเจ็ด โอ้ยเมื่อยน้ำเลขน้ำเบอร์ ความฝัน
ถือแต่สี่เนาะ
อืม
น่สี่ไป ดาดซื่อ
ดาด
สวัสดีพี่น้อง กูเบิดเท่าใดก่อน
เอาสี่สาวคูณสาวกับสี่สองหูกับแปด แปดต่อแปดเด้ <laughs> มันนอนอย่างนี้มันยังส่วนเฮาพี่น้องเอ้ยมันบอกว่ากินยาออกเลย <coughs>
นอนไปนอนมาเบิ่ง
อืม
สิซื้อเลขก่อนนะ
เออว่ะ
แน่
เจ้าก็ย่านเพิ่นมันบ่ได้เจ้าก็ย่านเพิ่นบ่ได้โตดก็โทรไปซื้อให้อยู่ไทยฮู้ละซาวคูณซาวสามโตเพราะว่า
ก็สิได้ สิได้ค่าขนมเนาะ
พี่น้องบ่ว่าบ้านเฮาก็จะบ่ขายโตดเด้ขายแต่ติงนะ ขายสามตัวตรงเลย อืม
เอ้าอีห้าพันน่ะเห็นยนต์ตกลงหน้าคนอื่น นกนี่มันก็ออกนกมันแก่หกสอง
อื มหกสองเอ็ดหกเอ็ดสองหกมันตกอยู่หน้าสายยนต์
ตกอยู่หน้าคนอื่นดาดหน้าเฮาเพิ่นว่าอ๋อเด้โทรมาบอก
เออ
กูเว้าอยู่เด้กับอีดำ
ใครอยู่สนะประตูบนอื่น
เนี่ยมั่งสุกออกแต่หน้าเฮาน่ะ
อ
ตกอืยู่หน้าเฮา
ม
เพิ่นว่าคันกูพันให้ยนต์น่ะสิมีคนตายเพิ่นว่า มีคนเจ็บคนโซ่เพิ่นว่า
อืม
เอออีหาน่ะ อืม เพิ่นอยู่ศรีสะเกษนั่น
อืมอืมอืม
ขึ้นไปกวดเรือนตะกี้นี่เมื่อยลงมานอน
อืม
โอ้ย
แผลมันยังเห็นเลยเยังเจ็บอยู่บ่เลยนะ
ถูออกเบิดแล้วทางผักทางหลัง
แน่ นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดเฮ้ย
อืมมันแห้งแล้ว แห้งแล้วตกเกล็ดบ่แห้งอยู่น่ะ
ตอนมันตกเย็นน่ะคันคัน
อย่าไปเกาเด้อมันอันเอง
ห่วยกูเล็บกูได้จิบจิบ
น่ะ
ห่วยมันคันนี่
แล้วมันหล่นเอง เดี๋ยวมันจะติดเสือติดหยังมันแห้งแล้วน้ำตกเกียดมันจะเป็นสีขาวเนาะ
นี่ยังมีน้องอยู่นี่
ช่างมัน
นี่หมองนี่ก็มีหมองนี่ก็มี
อืมอืมอืม
ยังมีน้องสองสามหมองอยู่เด้ แต่ว่า เงี้ยทางนอกนะ โอเคอยู่แต่แต่ทางใน
ทางในยังจี๊ดอยู่
ว่า ทางในยังเจ็บ
เออเผื่อว่าเขาว่าเผื่อมันสิเศร้าเฮ้ยเอ้ย
ทางใน
ก็สร้างมันแหละไปเรื่อยๆน้ำน้องมันก็เริ่มเบิดแล้ว
ตายกินขะลำหอดเดือนโอ้ตายกู
ห่วยหมอนี่บอกคลำมันจะได้คันบอกคลำมันเจ็บสิ
ลาละมาก่อนทงให้แม่ด้วยล่ะเอาเงินให้ค่ะลูก
หากยายังกินอยู่บ่ยานะ
กินเสาแรงเสาแรงยาแม่เตะเอาให้ดิจัดให้เด้ยาอิหยัง แก้อักเสบนั่นแหละแก้อิหยังก็ ยาไทยอะไรแล้ว
อืม
จากไทยก็ไทย
กินยาไปนำกินกินสักอาทิตย์หนึ่งพอจะไปกินหลายแต่ไตเฮาสิวาย
อุ้ยเบิดไปสองแผง ร้อยหกสิบบ่
พี่น้องไอ้เฮานะซื้ออัน ซื้อแปด มันออกสี่ศูนย์แปดบ่เฮาซื้อแปดศูนย์สี่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันมันจ่ายเฮายังไงพี่น้องพี่พี่จ่ายก็เจ้าโต
ว่าสิไว้ได้ซื้อขนมใส่บาตรเลย
ว่าจะไปซื้อนมใส่บาตรมื้ออื่นแม่บอกเทนกัน
เจ้าบ่มีดวงมีดาวอหลีหลอ
เมื่อคืนกับลุงอีมินฟันเห็นเขาอีพ่ออีแม่ป้าเม้งพ่อเฒ่าอยู่ในเฮือนเฮานะ
เฮือนไส
เฮือนบ้าน ป้าเม้ง
มาถึงมาถาแหละ
อ่ามาถ่ายอยู่เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าโลพ่อเฒ่าเรื่องเนี่ยพ่อเฒ่าใหญ่เฮาเนี่ยเพิ่นป่วยป่วยแล้วอีพ่อน่ะไปค้ำไว้
ยังป่วยอยู่
เออเราก็บ่ได้จอยพ่อเฒ่าเรื่องป่วย แล้วก็มีอีพ่ออีแม่ป้าเม้งพ่อเฒ่า สี่คน
อืม
มาถ่ากินแล้วพี่น้องเอ้ย
ถาแล้ว
อยู่เฮือนอยู่บ้านบ่ได้เขาเจ้านะ
ถากะเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยกินในอีดำผู้เด้อเฮาบ่ได้เฮ็ด
เออกินนำกันแล้วลูกพ่อไผมัน
อืม
จังหวะเองก็มาซื้ออัน ไอ้แปดศูนย์สี่พี่น้องเฮาน่ะซื้อแปดศูนย์สี่ลอตเตอรี่ใบหนึ่งเฮาน่ะ เพราะว่าลุง บ่าวบอยมันฝันเห็นคนตายนะว่าจังได๋มันก็มีศูนย์เฮาว่าก็เลยไปซื้อแปดศูนย์สี่ มันเพิ่นออกสี่ศูนย์แปดซาลอตเตอรี่เลขท้ายนะ แล้วซั่นก็ได้
อืม
สี่พันแล้วเด้ค่ะ
อืมอืมอืม
พอได้เฮ็ดต้นเฮ็ดหยัง
ดวงบ่เข้า
ดวงบ่มาพี่น้องเอ้ย
ตอนมาหันถือเลยเลยเอง
อืม
สองสามสี่งวดเรียน
เอ้า ตอนเฮามาอยู่ลาวสงกรานต์น่ะถืออยู่เลยๆพี่น้องเอ้ย จนพ่อน้องเทียนเขาสิกล้าขายเจ้าอยู่บ่ กูมื้อนี่ซื้อสามซื้อสี่เจ็ดก็ออก สามเจ็ดซื้อหกหนึ่งตัวละยี่สิบห้าบาท
อืม
อืม ก็ว่าเออซื้อแต่หนึ่งหกหกหนึ่งเฮากัน
ซื้อบ่ขึ้นเนาะถ้ามันขึ้นอีกจักนิดหนึ่ง
อืม บ่ได้ยินได้ยินว่าหนึ่งหกหนึ่งหกในหูนี่ก็มึงด้วย
ผีบอกคนคนบ่ขึ้น
สิบหก เออได้ยินว่าสิบหกสิบหกอยู่ ไปย่านว่าจะโค้งนะไปเล่นมันมากะโหลกเมื่อคืนนี่
มันบ่เล่น
<laughs> อย่ามาค้างไข่อยู่บ้านเต้เขางานกองบุญ
โอ้
ไอ้แรกอยู่วะ ก็ย่าย่าจะคล้องทางไข่ได้ยินแต่ว่าสิบหกสิบหกพี่น้องก็สิบหกสิบสี่สิบหกสิบสี่อยู่ แต่ว่าไปใส่หนึ่งหกหกหนึ่ง <laughs> ค่ะที่ได้เสียเงิน อ่ะโก้ย ก็เลยอันก็เลยว่าสิเฮ็ดต้นนั้น ให้อีพ่อกับอีแม่คนละต้นเพราะว่ามาพันนี้บ่ทันเรื่องก็สิเฮ็ดเป็นต้นหนึ่งนำ
อืม
เองซื้อสินซื้อ เสือเสื้อองเกิบอันเครื่องนั่นแหละ
อืม
อันอืม
อืม
ให้พ่อกับอีแม่ สินก็สินอันกากวงบ่ได้แม่ยายนวลใส่ไปลงพื้นละร้อยห้าสิบบ่
อืมอืมอืม
อีซื้ออยู่ปากซองเสื้อคลุมละตัวหกสิบบาท
อืม
เกิบแตะพวกเครื่องใส่นั่นแหละในทงตัวเดียวกันนะ
อืม
ต้นคนละต้นก็พอ มือแล้วพี่น้องเอ้ยมือสุดท้ายแล้ว
อืม
ห่อครับห่อข้าวสาก
แล้วแล้วมันสิกลับมื้อใดนี่
อัน วันที่เศร้าไปนะ มามื้อนี้ก็มื้อก็สิบเจ็ดพวกแฮง
อืม
ก็ ไอ้เงินเดือนคือเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเงินเดือนซุมเฮาก็ได้บ่รอด
พอได้ จุบตุ จนบ่อยากบุ้มฮอดเดือน
บ่บ่กุ้มพี่น้องดีแต่ว่า
บ่กุ้ม
เงินเดือนก็บ่อยากเว้าอยากอายบ่กุ้มกินดอก
อืม บ่กุ้ม
จนได้จนไล่พ่อน้องเท็นไปเฮ็ดงานพี่น้องเฮาก็ได้
ก็เฮ็ดไปเฮาได้เฮ็ดแหละใครก็บ่มีแนวเฮ็ดนะเว้ย
อืม ให้มีแนวเฮ็ดเฮาก็ถ่ายไปวิวก็บางทีก็บ่ฮอดพันสามมื้อสี่มื้อสิบมื้อยังบ่ฮอดพันวิว
อืม
ถ่ายไป
ไปไป
ถ่ายไป ยิ่งอันพ่อน้องเท็นไปเฮ็ดงานเฮาอยู่สุรินทร์จักสิถ่ายกับไผเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อกะ ตอนเช้ามาเจ็ดโมงกว่าก็ลูกไปโรงเรียนพ่อก็ไปเฮ็ดงานค่ำก็สี่ห้าโมงบางทีก็หกโมงเลิก
อืม
ถ่ายกับไผมื้อละคลิปสองคลิป
อืม
ถ่ายไป มันบ่รอดแล้วจังว่าให้พ่อไปเฮ็ดงานนะ ค่าไผเดือนละแปดเก้าร้อยเกือบพันเด้อเฮ้ยอยู่ไทยเนาะ
โอ้โห
พันละพันลาย
เต็งก็สามแสนปลายบ่เดือนเมื่อกี้นี่ค่าไฟ
อืม ก็บ่เห็นบ่จะล้านก็เป็นล้านน่ะ
สี่ห้าร้อยสามแสนปลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย ภาระเฮามันเริ่มหลายขึ้นนะมื้อลูกก็ใหญ่เด้
แม่นภาระหลายขึ้นนำมื้อพี่น้อง
ไผบ่เห็นไผเลยว่ามีหั้นนะ
ลูกก็นำมื้อใหญ่นำมื้อใช้เงิน
น้ำมือใส่เงิน
แต่อย่างน้อยเราเก็บเงินได้และลูกบ่ได้มาใช้นำเด้
อืม
ก็ใช้อยู่
ช่วง
ซื้อหั้นซื้อ
ช่วงช่วงเขาเข้าอนุบาลเนี่ยพี่น้องเฮาบ่ได้เปลืองเด้
อืม
เด็กน้อยอะเนาะ
บ่เปลือง
เออ
กินสิเฮาได้
เออ ไปโรงเรียนมื้อละยี่สิบบาทนึง
อืม
ก็ยังเหลือมาบางบางมื้อก็ลูกชิ้นมื้อลูกชิ้นห้าบาท
อืม
สิบบาท กูมื้อนี่ ไปยามมื้อเช้าก็ห้าสิบคนสองคนก็ร้อยหนึ่ง
คันธงพายมันก็สิเอาบ่ถือบ่สามสี่ร้อย
อืม
ได้ซะ
เวลาอยากได้หยังแม่แม่แม่ หนูอยากได้อันนี้แม่น้องน้ำ
เสื้อกันยาวอีกก็สามสี่ร้อย
โอ้
สิเอามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยเงินเดือนรัฐ ทูๆไถๆ
อืม
บัดกินอยู่เด้ซะแต่ละมื้อ
กินอยู่แต่ละมื้อแบบ
อะ
พี่น้องจ้าอยู่ไทยอะนะเฮาซื้อทุกอย่างได้ สากกระเบือยันเรือรบบ่ได้ซื้อแต่หัวเสียงไข่กับหัวข่านี่ว่าเรื่องจริง
โอ้ย เออก็บ่ได้ซื้อเฮือนไผหา
อืม
เฮาก็ซื้อทุกอย่างอยู่บ้านก็เนาะเฮ้ย
ยังแบบ อืมอันอยู่อยู่ลาวยังว่าคันแม่น้องเท็นมาเนาะอยากกินหน่อไม้ก็ลงหาหน่อไม้พี่น้องอยากกิน ไอ้เราอยากกินลาบเทาก็หาลาบเทาอยู่พุ่นบ่มีนะคะ
อืม
ซื้ออย่างเดียวจ้าใบพันนี่พี่น้องจ้าบ่ได้ฮอดสองมื้อเลยเรื่องจริงอันนี้นะ
แม่น
ภาระนะ แต่ว่าอยู่ลาวก็ มามาอั่นได้สองสามอาทิตย์เนี่ยบ่ได้ส่งให้ลูกก็ได้
อืม
เฮาเฮาบ่มีส่งเด้ <laughs> มีแต่พ่อแหละจุเฮ้ย
อืม
ทำงานกับจุอาทิตย์หมอก็ได้ห้องได้ ไอ้ได้อาทิตย์ละสองพันปลาย
แน่
อืม
เฮ็ดงานหยัง
งานแบกของคือเก่าแหละตากแดดหน้าดำแล้ว
โอ้
อืม
ก็อย่างมัน
อืมนางก็จุอาทิตย์ ปกตินะคันเฮามาลาวนะเฮาสิส่งให้ลูกกินอันเวลาก็ เทื่อละพันเทื่อละห้าร้อยเนาะส่งไปอะบัดนี้พ่อเพิ่นเฮ็ดงานก็เลย เฮาก็บ่มีส่งเฮาก็เลยแซวว่า ลุงยืมก่อนเด้อค่ารถจะกลับลุงบอกว่า อืม อาทิตย์ซ้นอาทิตย์นางว่ะ
อืม
แซวไปจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้ ค่ารถก็บ่แพงดอกเฮาเมือผู้เดียวเนาะ
อืม
ได้กินแต่ปลาขอนบ่เฮ้ยมึงเบิดแล้วกบบ่เนาะ
กบก็ปิ้งแต่มื้อนั้นว่าสิให้เพิ่นปิ้งให้กินเอง
กบนะ
กบย่างอยู่ตายนำหาหกโตตัวน้อย
อืม
เมื่อคืนนี่เองแกงปลาสู่พ่อเพิ่นกินใส่มะพริกสองหน่วย
โอ้
มะขามส่ำนี้เลย อดบ่ได้เฮ้ยอยากสดร้อนๆ
อือๆ
เองไปต่อยดอกแค กลับไปเก็บยอดมะบวบมาเอาะใส่พ่อกับลูกก็มันสดปลาขอน้อยอีดำเอามาให้เด้
อืม
ปลาขอน้อยสี่ห้าโตนี่ตัวสั่ง
เองน่ะซื้อมาเมื่อวานน่ะห้าสิบบาทปลาเค็งปลาขอ
เองก็เอาะ
สามปมือนี่
น้ำจุ
มาแบบว่าเอื้อยประเทศลงตายเบิดปลาขอ
อืม
พอดีว่ามีพนักมาพอดีน้องสละอั่น สิปิ้งใส่ห่อข้าวนี่เฮ้ยแล้วก็สิแกงใส่กับห่อข้าว แกงใส่ผักโตก ก็สิมี
อันนั้น
คิดเมนูไว้ตอนเที่ยงมื้อนี้นะว่าสิผัดกะเพรา
อืมอืม
ข้าวหุง ตอนเที่ยงมันง่ายๆเลยเพราะว่าพี่น้องจ้าหลังจากเราใส่บาตรออกมาแล้วเตรียมผ้าขาวเมื่อเพลนี่นะคะ
อืม
แล้วก็สิย้ายห่อข้าวจักสิอุกกะลุกจังละบาดนี้ อืม มื้ออื่นนี่
อืม
ตอนเช้าเราเมื่อตักบาตรตอนเที่ยงนี่เราย้ายห่อข้าวแต่ต้องได้พาข้าวเมื่อวัดอีกเด้อค่ะ
อืม
ฟังลาวพี่น้องจ้าสิเป็นแนวนี้เนาะ
แม่น
แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งฝั่งฝั่งเขมรเฮานี่สุรินทร์ศรีสะเกษนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดห่อข้าวมื้อใดนี่ห่อข้าวใหญ่นี่
อ้าว บ่ได้เฮ็ดมื้อเดียวกันติ
บ่ได้เขาเจ้าเฮ็ดนำหลังเฮาได้ศาสตร์ใหญ่นี่
โอ้
อืม
อืมอืม
กลางคืนก็นอนหลับอยู่เว้ยนี่นะ
รับ
แน่
รับอยู่
แน่
มันก็ละเมอรับเลย
แล้วมือรับแล้วเจอมันละมือมันห้องมันสั่น
อีกอย่างเราก็
เพมก็เริ่ม
สะสมได้นอนบ่อิ่มมาตั้งเป็นทิศนะได้นอนเลยซ้ำว่าเนาะ
อืม อืม นางจนจอยกับบุพี่น้องสังเกตคอ
ลงแต่ข้อกับแขนกับแข้งกับพุงเสือกบ่ลง
พุ่งไปย่างพุ่งไปย่าง
เงิดอยู่เฮ้ย
ไขมัน
โอ้ย ไขมัน
แต่จริงเราบ่ได้กินเฮ้ยน่าสิแวบลงแหน่
อืมน่าสิแวบลงแน่ บอลอนก็มาจอบมัน
เอามื้อน่ะอัน มื้อมื้อวานนี่เนาะสายเดะว่ามันเจ็บมันไปหาสเต็กหยังอีกว่ะ มันกินซีหลอดบ่ได้ยินแต่ว่าหลอดหลอดว่ะ ห่วย
เนื้อสะหัวพิษบ่
เออก็เขาบ่ให้ถึกอันน่ะ มันมีกลิ่นมีหยัง มึงก็เคยกินอยู่ว่าซีหลอดก็ได้
โอ้ก็กินมาแต่ดนเลยสิเหรอ
มื้อมึงไปปักซองกันน่ะก็ซื้อมื้อนั้นนะเฮ้ยแหน่
อืม
มันจะไปหาซาหัวมันให้มันเน่าแล้วมันนะ
พิษซาหัวนั่นแหล้ว พิษซาหัว
มันอยู่จักเดือนหนึ่งเนาะเป็นอิหยังเด้
ก็ปวดนอนบ่ได้เว้ยบาด
ผู้ หักไข้แน่ลงเลยแม่นบ่เดี๋ยวนะ
อืม
เขาซาหัวผัดจักสีเขาใส่ครีมมันยังให้เอาแล้ว
ซุยเพราะว่ามีอั่นยาเมเตี้ยเพราะว่ามีอันนั้นยาแก้พิษนะแก้พิษ
อยู่นำลาวนะ
อืมไปขอผลเอาเดี๋ยวเตี่ยว
อืม อืม
เดี๋ยวตาเอา
อืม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  เพราะว่าเอาไข้แน่เนาะเริ่มน้ำมือเพราะว่ามันเจ็บมาอีกอ้าวไปกินอ้างว่ะ
ลงน้ำหนักลงสี่ห้าโลเลย
น้ำหนักนะมึงไปสั่งยังไง
สั่งสิ่งตัวเองแหละ
อืมให้มันลงซะหน่อย
ลงคันเช้าเดี๋ยวมันก็ขึ้นเพราะว่าเขาคนแบบเขากินหลายเด็ก
อืม
คนมักกินเนาะ
อืม เอาซีนจังร้อยก็ไม่ส่วนมันเนี่ย
สามร้อยกว่าบาท
ป้าโถ่อย่าเอาสามร้อยกินผู้เดียวคือว่าซีนเก่ากับซะระเบิด
เอา
เออ
กับพันหนึ่งหารสามเนาะตะกี้สิหารกับลุงกลมกับบักแหล่แล้วเขาบ่เอา เขาบ่เอาเงินแล้วเขาบ่เอาตะกี้ว่าเอาเขาแล้วเขาสิเอานำ
อืม
บัดนี้เอาเงินจ่ายเขาบ่เอา
อืมอืมอืม
เขาละเขาละเอาบัตรอาการ
อืม
คันเห็ดเสือนั่นน่ะมันมาซูนมันคันมันจะเจ็บเลยคันหัดไว้ภายใน
อย่าไปหาเกามันเด้อ
หัดไว้ภายใน
เกาแล้วมันสิเป็นบาดยามมันเป็นบาดขึ้นมาเล็บเฮามันสกปรก
อืม
คือคือมันก็บาดเฮาเศร้านั่นแหละ เศร้าแล้วพอไปเกามันก็ไปเจ็ดขึ้นมามันก็ไปแพ้อีก
อืม
เออนั่นแหละให้มันให้มันหล่นเองให้มันอันนี้ไปเอง
โอ้คันอะไรได้
เล็บเฮาคันแค่นี้ทูๆพอแต่มันหายซื่ออย่าไปเกาได้ เห็นบ่พี่น้องเฮาน่ะแซวกันมื้อน่ะเนาะกับพี่อ้าย
อืม
พี่อ้ายแบบแกแล้วนะหึนน้ำน้องตัวนี้เขาเจ้าว่าแม่น้องเท็นอย่าไปแตะต้องนะติดเชื้อกันมา พี่น้องเฮาแซวกันเล่นไผสิไปกล้าเกมันเนาะ
ขนาดผัวยังสั่งให้บ่ง
เออปัวปัวนางสั่งอยู่บ่เลยว่า
บีบบักรอดน้ำน้องเหรอ
เฮาแซวกันเล่นอยู่ซื่อดอกพี่น้องเฮาบ่ได้ไปแกไปซูนเพิ่นดอก ไปบ่ได้ของนมงมาให้ไว้ใส่นี่
อีแคทมาเห็ดนำเขาอีไข่บ่
อืม
ขนมมาให้
จะไปหากินเถอะมาพอกเปล่าเถอะ
อืมบ่ได้กิน
อดเอา มันเศร้ามันยังกิน
พ่อกับลูกเขาได้กิน
ไผก็เป็นมาน้องสโนเนาะ
อาสามี
เออ
ถามร้านเรามาเอา อีเอิญมาสอนไอ้ร้อยสาวนี่เด้
อืม
แม่ใหญ่มันเป็นไข้แล้วอีน้อย ไข้แล้วยังเจ็บทางใน
อืม
หากมันเลิกมันว่าหูจักว่าเอ้ยมาซ้ำอีร้อยแล้ว
อืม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 
ไปเอาหักไม้อยู่ไสมาทาหักไม้นะคุมอน
อืม
อืมกินขะลำบ่เออ
อืม
อืมเศร้าแล้วแผลน่ะมันเจ็บทางในมันน่ะ
มันเลิกเนาะ
อืมแม่ใหญ่มึงเป็นเหิงบ่เหิง อืม กับผู้เฒ่าอีกเลย
ผู้เฒ่าแล้ว
ปิ้งกบเด้ให้ข่อยเฮ้ย เจ้าอยากเฮ็ดกินหยังก็เฮ็ด
ซื้อมาหา
ย่างสิ้นหล่อต้น
เห็ดกับข้าวกับน้ำกันเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
โตโตมักมื้อเด้
ซีนซุเฮานะ ไปแล้วสบายดี